กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทยจากอุบลราชธานีวันนี้มีเรื่องหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับ ผมได้รับการร้องขอมาจาก องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องขอให้ เปลี่ยนชื่อตามถนนเนื่องจากว่าโครงการของกรมทางหลวง หมายเลขยี่สิบสี่ถนนโชคชัย-เดชอุดมพอไปถึงแถวตำบลทุ่งเทิงป้ายหมู่บ้านไม่ตรงกับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางเข้าใจผิด มีหมู่บ้านบัวเจริญก็เป็นบ้านทุ่งสว่างบ้านหนองที่เห็นไปบ้านหนองที่เห็นใหญ่บ้านหนองยาว วัดป่าบ้านหนองยาวเป็นวัดวัดบ้านหนองยาว โรงเรียนบ้านหนองยาวเป็นโรงเรียนบ้านโนนเช่นนี้เป็นต้นเดี๋ยวผมมีเอกสารส่งให้ท่านประธานครับเนื่องจากว่าการก่อสร้างแล้วเวลาทำป้ายแล้วไม่ตรงกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เรื่องทางเชื่อมระหว่างถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่กับทางเข้าหมู่บ้านซึ่งมีอยู่สองสามหมู่บ้านผมมีเอกสารอยู่เดี๋ยวส่งให้ท่านประธานครับว่าเวลาทำถนนใหม่แล้วเนี่ยไม่เชื่อมทางให้เขาไปเชื่อมไม่ไม่มีแอดฟันเข้าไปเขาก็เที่ยวเขาก็เที่ยวลำบากความจริงมันไม่ยาวนะประมาณสักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบเมตรเท่านั้นเองแต่ละแห่งแต่ว่ากรมทางหลวงไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งคือ ติดตั้งโคมไฟส่องสว่างซึ่งเดิมมันเคยมีก่อนสร้างถนนถนนเลนเลนเลนคู่นะมันมีแต่พอไปสี่เลนแล้วกลับไม่มีหายไปที่หมู่บ้านหนองขี้เห็นใหญ่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมเดี๋ยวส่งให้ท่านประธานครับก็ขอ ให้ส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องนี้ เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนของนางมาริสาพงวัน อยู่บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่สิบตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องการที่อยู่อาศัยก็แจ้งไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทยดำเนินการด้วยด่วนครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านสมคิดส่งส่งหนังสือมานะครับ